อ้าวหมวยไปไหนมา
เพิ่งกลับจากช้อปปิ้งนี่แหละ
เฮ้ยมาแล้วร้อนเดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้นะรอแป๊บนึงนะ
รหัสอะไรวะ
เฮ้ยหมวยทำอะไรอ่ะ เฮ้ยหมวยแอบเล่นโทรศัพท์ตาได้ยังไง
ปะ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 ไม่ได้แอบเล่นก็ตาเดินไปอ่ะโทรศัพท์มันดังติ้งติ้งติ้งอ่ะเหมือนก็แค่เอามาเปิดดูเผื่อมันมีข้อความสำคัญอะไร
เฮ้ยไม่ได้นะหมวยโทรศัพท์เนี่ยมันเป็นส่วนบุคคลมันมีข้อมูลสำคัญในโทรศัพท์มันมีข้อมูลทางการเงินด้วยตาก็ตั้งรหัสผ่านไว้แล้วหมวยพยายามจะเข้ารหัสผ่านเมื่อกี้ตาเห็นนะ
หูยเรื่องเล็กๆตาอย่าคิดมาก
หมวยอย่าไปทำแบบนี้กับใครรู้ไหมมันผิดกฎหมายนะ
อะไรแค่แอบดูโทรศัพท์คนอื่นแค่นี้ผิดกฎหมายด้วยเหรอ
เฮ้ยมันผิดกฎหมายจริงๆนะหมวยไม่เชื่อถามพี่แชมป์ดูดิ
ทำแบบนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ มันผิดกฎหมายจริงๆนะครับพี่หมวย
ผิดยังไงผิดยังไงตลกน่ะไม่เคยได้ยินดูโทรศัพท์คนอื่นแล้วผิดกฎหมายเนี่ย
มันจะขำไม่ออกนะสิพี่ มันผิดกฎหมายจริงๆ ผู้ใดเข้าถึงโดยมิชอบซึ่งระบบคอมพิวเตอร์ที่มีมาตรการป้องกันการเข้าถึงโดยเฉพาะ และมาตรการนั้นมีได้มีไว้สำหรับตน แล้วเมื่อกี้นี้พี่พยายามเข้ารหัสผ่านของโทรศัพท์แม่ผมด้วยเนี่ย ผิดเต็มๆเลยนะครับ
ตาเขาขอโทษ
เนี่ยเราเพื่อนกันคราวนี้แต่จะไม่เอาเรื่องแต่ห้ามทำแบบนี้อีกรู้ไหม
อืมดูแล้ว
เรื่องนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวมากที่หลายๆคนยังไม่รู้
ใครมีเพื่อนสายเผือกสายส่องนะอย่าลืมแท็กเพื่อนมาดูหรืออย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆดูเยอะๆด้วยนะ
กฎหมายใกล้ตัว รู้ไว้อุ่นใจแชร์ไปได้ประโยชน์นะครับ
Yeah!